บทสวดจุลชัยยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายปะเมสุลา สิทธิพมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธากุตุงคังคาจัสสะพมชยประสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณิธรณีอุตถิอุตถีนทีนทีชยชยคคนรัตตนละนิสัยนิไลสายเสนะเมนุราชพลนรชี ชยชยคัมภีรสมพีนาเคนธนาคีปิศาจปูตกาลีชยชยทุนิมิตตาโลคีชยชยสิงคีสุทธานมุขชา ชยชยวรุณมุขสาตาชยชยจำปาทินาคกุลคันถกชยชยคัจคนนัตตุลงสุกรภุชงสีหพยัคฆทีปา ชยชยวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนาลิปุณณสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยตรณีสเลสทาสุชัยยา ชยชยธรณีสันติสทาชยชยมังคลาลัญญาภคเว ชยชยวารุณยักเขชยชยลักเสสุรภุชเตชา ชยชยพัมเมนทคนาชยชยราชาธิราชชาติใจ ชยชยปทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโลหโลหลินเทวาชยชยพรหมาสุรโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปักโขจันทิมาลวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวารุโนปิจะอาคีวายโยจะปาชุนโหกุมาโลสตตะรัตโก อัทธรสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนนสาวกาสัพพาชยราโมภวันตุเต ชยธรรมโมตสังโฆตทัสสะปโลตชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยสุถีภวันตุเต เอเทนะพุทธเตชนะโสตุเตชยมังคลังชยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาพัมมคณาเมสิโนชยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณาเมสิโน ชยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณาเมสิโน ชยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสพัมมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัสสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปปาทังสุหุติตังสุขโนสมหุตโตจะสุจิตถังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานกัตวานรพันตเตปทักขิเน เตอัฏฐรัตถสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทัสหสัพเพหิยาติภิ สุนันตุพลโยเยเทวะอสมิงธาเนทิกตาทีขายุกาสทาหนตุสุขิตาหนตุสัพพทา ลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินาสาสนังยากาจิปัฏฐานะเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธา ยุตตกาเลปวสันตุวัสสังวัสสาวลาหกาโลคาจุปัฏฐาวเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยาธาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตตัง เอกังสมยังภควาสาวัตติยังวิหารติเชตวะ เนอนากัปปินติกัสสะอาราเมตตะโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสงภควาเอตัสโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมทิตาธัมมนิยมตาสัพเพสังขาราอนิจจติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตเปติวิวารติวิภัจติอุตานิกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมทิตาธัมมนิยมตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาติกติเทเสติปัญญาเปติปัตเปติวิวารติวิภัจติอุตานิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมทิตา ธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอสิสเมตวาอติคติเทเสติปัญญาเปติปัตเปติวิวารติวิภัจติอุตานิกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อาติตังนานาวาคเมยะนปฏิกังเขียนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาติตัมปะหีนันตังอปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตไปก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามโนภูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจมาตัปปังโกธัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคขณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมายามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณจุดโถอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนเฟืองนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชฌันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจะมริสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเทวหังอริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิปเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพลโยเยเทวะอัสมิงธานี อธิคตาทีขายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัจจายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปัตติทานะคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทานเนนะภวันตุภูชิตาโสติงกโลนเตตาวิหารมันทะเลเถราจมัชฌานาวกาจภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปาสกาคามาเตเท สารามกาธนปฏิอุปาสกาคาลาคามาจเตสานิคมาติสลาสัพพนปุตตาสุขิตาภวันตุเต ชลาพุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกลันตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธรรมทราจปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัตยตหิตายจะ อัมเหระคตุสัทธโมสัมเพปิธัมมจาริโนวุฒิงปัมปะปุณยามะ ธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทาลังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุธิภาวายสตานัง สมิทธังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอิตาชังนิจังลักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชโนปชังลักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิตุขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนอิตาวตาจะอามิหิสัพพตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทนังทาทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุขชันตุเทวตาคตาสุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังหันตานันจะเตชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังหันตานันจะเตชนะละขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังหันตานันจะเตชนะละขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพันธมิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพเป็นชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอให้ได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าเป็น ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ